สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco farm ครับเกษตรเรื่องง่ายๆครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำตัวน้ำยาฉีด จัดการเพลี้ยนะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับ ว่าตัวน้ำขี้เถ้าที่ใช้ฉีดไล่เพลี้ย มันไม่ค่อยจะได้ผล ฉีดไปแล้ว ไปแล้วกลับมาอีก หรือทนได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา ชวนทำอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้ผมคิดว่าแรง แรงถึงขั้นไม่ได้ไล่ แต่ว่าจะต้องเป็นการทำบาปกันเลยแหละนะครับ คือเป็นการฆ่าเพลี้ย พวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งนะครับ พวกมดตัวเล็กๆดำๆที่มันชอบอยู่กับพวกเพลี้ยแป้งพวกนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะทำน้ำยากันจัดการให้หมดเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าส่วนผสมนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อัตราส่วนที่จะนำไปใช้ใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับโอเค ส่วนผสมที่จะทำตัวน้ำยาฉีดเพลี้ยนะครับสูตรแรงก็คือจะมี หนึ่งก็คือเป็นยาเส้นนะครับย่ออะไรก็ได้นะครับห่อละน่าจะ10 บาทนะครับตรงนี้รู้สึก นะครับน้ำส้มสายชูนะครับ ใช้จริงประมาณแก้วหนึ่งแก้วกินน้ำเรานะครับ น้ำยาซักผ้าที่ใช้แล้วนะครับ ก็เทใส่ขวดเก็บไว้นะครับผม น้ำเปล่า นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวพริกป่นนะครับ พริกป่นเนี่ยพริกป่นจากพวกซองมาม่าซองอะไรซองก๋วยเตี๋ยวที่มันเหลือๆอยู่นะครับตัวเนี้ยเอามานะครับ อัตราส่วนที่ผมจะทำวันนี้นะครับ ก็คือจะฉีดในพื้นที่เหมือนกับเรามีบ้านเดี่ยวหรือมี ทาวน์เฮาส์หรือมีอะไรที่มันไม่ได้พื้นที่เยอะนะครับ ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วว่า พวกน้ำหมัก ปุ๋ยน้ำหรืออะไรก็ตามที่เป็นชีวภาพของเราเองเนี่ยสูตรมันสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้หมดเลยนะครับผม ที่ผมจะทำวันนี้ก็คือจะใช้ เป็นสูตร1ลิตรนะครับน้ำเปล่า1ลิตรนะครับ ยาเส้น1ห่อ นะครับผม น้ำส้มสายชู1แก้ว1แก้วว่าแก้วกินน้ำนี่แหละครับแก้วกินน้ำหรือประมาณ200ซีซีนะครับแก้วกินน้ำแล้วก็น้ำยาซักผ้าก็ประมาณ1แก้วนะครับอันนี้เอาไว้ใส่ตอนที่เราฉีด นะครับโอเคงั้นเรามาทำกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับ นำ ส่วนผสมทั้งหมดแค่ หมักไม่ใช่เราหมักไว้ด้วยกันเลยนะครับ1คืน นะครับโอเค คลิกเลยนะครับ ยาเส้นลงไปก่อน โอเคเสร็จแล้วก็จะเป็นพริกนะครับเอาเฉพาะส่วนที่เป็นพริกป่นนะครับอุ้ยนะครับ โอเคแต่ใช้กี่ซองก็ได้นะครับยิ่งใช้เยอะยิ่งดีอะครับ โอเคแต่วันนี้ผมมีเหลืออยู่5ซองนะครับ เต็มเลย นี่นะครับใส่ไปเลยครับ นะครับโอเคมีอีกไหมมีอีกไหมโอเค โอเคนะครับ ยาเส้นกับพริกป่นนะครับต่อไปก็น้ำส้มสายชูครับ น่าพอดีเลยครับ200 ซีซีครับพอดีเลยพอดีมันใช้ไปบ้างแล้วนะครับใส่ไปเลยครับ โอเคนะครับ แล้วก็น้ำ1 ลิตรครับ อันนี้จะเกินไม่เป็นไรก็ใส่ไป ส่วนผสมน้ำไม่ต้องเป๊ะนะครับ กะว่ามันประมาณ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ คนส่วนผสมครับผม นะครับ ปิดฝาครับ โอเคนะครับแล้วก็หมักไว้1คืนนะครับผม โอเคครับหลังจากเราหมักทิ้งไว้1คืนแล้วนะครับ โอเคหมักทิ้งไว้1คืนแล้วก็มากรองเอาเฉพาะน้ำมันนะครับ กรองนะครับ นะครับคั้นๆหน่อยหนึ่ง โอเค นี่เอาไว้ก่อนนะครับได้มาแล้ว นะครับได้มาแล้ว เสร็จแล้วก็เอาใส่ขวดไว้ครับ นี่ นะครับเอาใส่ขวดไว้ นะครับ หลังจากที่เรากรอกใส่ขวดไว้แล้วนะครับทีนี้เวลาจะเอาไปใช้นะครับอัตราส่วนที่เราไปใช้ของผมเน้นกับฟ็อกซี่นะครับฟ็อกซี่เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้เยอะนะครับแต่ถ้าของใครพื้นที่เยอะก็ปรับเปลี่ยนเอานะครับได้หมด โอเค เอาไว้ อัตราส่วนที่ผมใช้นะครับ10 ช้อนโต๊ะ ฟ็อกซี่ตัวนี้ประมาณ500 มิลลิลิตรครึ่งลิตรอะครับครึ่งลิตรนะครับผมจะใช้ตัว น้ำไอตัวน้ำที่เราหมักไว้เนี่ย10 ช้อนโต๊ะเลยนะครับแล้วก็จะใช้เป็นน้ำยา ซักผ้าที่ใช้แล้วนะครับหรือว่าใครจะใช้เป็นพวกสไลด์หรืออะไรก็ได้นะครับได้หมดเลยที่เราใส่ตัวนี้ไปเพราะว่าต้องการจะให้มันไปจับ ใบไปเกาะตามตัวเพราะว่าน้ำยาพวกนี้มันจะลื่นใช่ไหมครับมันจะไปเกาะตามตัวเกาะตามใบเนี้ย เวลาพวกเพลี้ยพวกมดโดนก็จะเกาะติดอยู่นาน นะครับแล้วก็ใส่ไปเลย10 ช้อนโต๊ะนะครับ ครับ10 ช้อนโต๊ะ แต่ใครอยากจะได้แค่หมดนี้ก็ใส่แค่หมดนี้ได้นะครับไม่มี เขาเรียกอะไรไม่ผิดนะครับมันก็จะแรงขึ้นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ น้ำยาล้างจานไม่ใช่น้ำยาซักผ้าที่ใช้แล้วนะครับใส่ไปเลย สัก2 ช้อนก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำครับ คือน้ำมันกรอกมาเมื่อกี้ เกือบครึ่งลิตรนะครับ โอเคก็ไม่หมดหรอกเพราะน้ำเต็มโอเคนะครับเสร็จแล้ว จากนี้ก็เอาไปฉีดได้เลย แนะนำนะครับแนะนำเวลาฉีดแนะนำให้ฉีดตอนสายนะครับคือหลังจากแดดออกมาแล้ว9 โมง 10 โมงไปแล้วเนี่ยครับ นะครับสายๆนิดนึงเพราะว่า ถ้าฉีดหลังเที่ยงไปอย่างเงี้ยพวกแมลงพวกนี้ส่วนมากมันจะแอบแล้ว มันจะหากินตอนเช้าซึ่งถ้าเราฉีดเหมือนที่เคยบอกครับถ้าเป็นพวกฮอร์โมนหรือพวกปุ๋ยน้ำเนี่ยฉีดตอนเช้ามืด6 โมง 7 โมงช่วงนั้นอ่ะปากเขาเรียกอะไรปากใบต้นไม้มันจะเปิดนะครับแต่ถ้าฉีดพวกแมลงเนี้ยฉีดสายๆให้มีแดดหน่อย พอเราฉีดไปแล้วเนี่ยด้วยฤทธิ์ของตัวน้ำยาที่เราหมักนะครับกับแดดมันจะเป็นผลให้ฤทธิ์มันยิ่งเยอะขึ้นนะครับ แนะนำแล้วก็อีกอย่างนึงแนะนำคือเวลาฉีดพวกนี้แนะนำให้ใส่แว่นหรือ นะครับระวังเรื่องพวกลมนะครับพยายามฉีดเหนือลม นะครับ เพราะถ้ามันเข้าตาถ้าเป็นพวก น้ำหมักพวกยาเส้นเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่นี่มันจะมีพริกด้วยน้ำส้มสายชูด้วย แสบมากเลยครับ แค่มือผมเป็นแผลนิดหน่อยๆโดนยังแสบเลย นะครับผม โอเค ถ้าหาก เพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ